กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่ามีหลายๆท่านช่วงนี้ที่จะเข้ามาโชว์รูมมาหาเซลล์ต้นเยอะมากๆแล้วก็ถามว่ารถมีรุ่นอะไรให้ดูบ้างก็สำหรับวันนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพามาดูรถสต็อกที่อยู่ในโชว์รูมของสาขาพิมายนะแต่ถามว่าถ้าบางท่านเห็นแล้วบอกว่าทำไมรถอ่าจะมีให้ให้ให้ซื้อบ้างเลยไหมอะไรคือจริงๆ ผมมีนะ แต่ว่าคือบางทีมันจอดกระจายสาขากันอยู่เราสามารถดึงกันมาได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้จะจะพามาดูรถคันที่แบบเราสามารถเข้ามาแล้วก็เปิดดูได้เข้าไปดูออปชั่นออปชั่นได้นะครับก็คันแรกเลยนะต้องบอกว่า เป็นเจ้าตัวท็อปของตัว มิว เอ็กซ์ นะครับคุณผู้ชม Ultimate นะครับเป็นสีใหม่เดี๋ยวขออนุญาตซูมออกก่อนเป็นสีใหม่นะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะสีใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆท่านเปลี่ยนมาจองสีนี้กันเยอะมากๆนะครับ นี่ล้อแม็กขอบยี่สิบ ดูรถดูสวยขึ้นเยอะเลยนะตั้งแต่ใส่ล้อแม็กขอบยี่สิบนะฮะคุณผู้ชมก็ถือว่าโอเคแหละ ดีเลยนะครับสำหรับ ล้อแม็กลายนี้ส่วนตัวผมผมก็ชอบนะ <laughs> นะครับผม มาดูได้นะครับแล้วก็อีกที่สำคัญเลย อ่าบางท่านน่ะมั่นใจในเครื่อง สามพัน อยู่แล้วว่าเหยียบออกเหยียบแรงแต่ก็มีหลายๆท่านนะไม่มั่นใจในเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย เอ้ยมันจะอืดไหมรถทดลองขับของผมนะเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย รุ่นนี้เลยนะฮะมาทดลองได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้มันจอดอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ <laughs> น่าจะจอดอยู่ข้างหน้านะครับแต่มาทดลองได้มาทดลองได้มีรุ่นนี้ให้ทดลอง แคปโฟนะครับเกรด Z สีเทาแลมโบนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับคุณผู้ชมที่ อ่าเป็นตัวท็อปของสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับซึ่ง เบาะ นะครับเบาะเบาะหนังนะครับแล้วก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลครบนะครับแม็กเป็นสี two-tone แบบนี้แล้วก็ตัวรถเนี่ยมีให้เลือกสามสีนะครับรถตัวเตี้ยในทุกรุ่นตอนนี้ไม่มีคันไหนที่มีสีดำแล้วนะนะครับอันนั้นเขาเขาเลิกจำหน่ายสีดำในในรถตัวเตี้ยทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นแคปหรือสี่ประตูนะครับ มิว เอ็กซ์ Active นะครับคันนี้ก็เป็นตัวเก่า นะครับเป็นตัวเก่านะครับถ้าบางท่านแบบว่าไม่อยากซื้อตัวใหม่เพราะว่าราคาแพงกว่า สองหมื่น กว่า นะครับแล้วยังชอบในลายล้อแม็กของตัวเก่าอยู่ มามาดูนะครับมีตัวอย่างให้ดูแล้วมีให้ดูให้เทียบกันด้วยนะผมมีตัวใหม่จอดอยู่ด้วยนะครับ อีกหนึ่งคันครับผม แคปโฟ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ครับคุณผู้ชม นี่ นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ ต้องบอกว่าอยากให้มาดูเพราะอะไรรู้ไหมครับตอนนี้รถนะเรามีให้เปรียบเทียบหลายคันมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น S แอล ดี เอ Z ซึ่งต้องบอกว่าในสามเกรดตัวนี้นะครับเป็นสามเกรดของรถยนต์ตัวเตี้ย นะครับเป็นสามเกรดของรถยนต์ตัวเตี้ยที่หลายๆท่านมักจะเปรียบเทียบกันถ้าผมซื้อตัว S ผมได้ออปชันอะไรถ้าผมซื้อตัว แอล ดี เอ นะครับผมได้ออปชันอะไรแล้วถ้าผมข้ามไปตัว Z ได้ออปชันอะไรมาดูเปรียบเทียบได้นะครับก็อย่างแรกดูด้านหน้าก่อนเลยก็ได้อะ เนี่ยฮะคุณผู้ชมเห็นไหม ดูข้างหน้าก็เห็นถึงความต่างแล้วในเรื่องของไฟหน้านะครับ อย่างถ้าเราเล่นตัว แอล ดี เอ ใช่ไหมก็จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ได้ไฟตัดหมอกมาจากโรงงานและนะฮะแล้วก็นี่ล้อแม็กจากโรงงาน อันนี้เอาใจคนที่ชอบขับเดิมๆนะครับ เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยก็พอขยับขึ้นมาเล่นเงี้ยมันก็มีหลายๆออปชันที่แตกต่างขึ้นมาก็ถึงบอกว่าถ้ามาดูนะฮะคุณผู้ชมก็จะได้เห็นความต่างที่ชัดเจนมากขึ้นแต่ต้องบอกว่าจริงๆ ผมก็ค่อนข้างที่จะทำคลิปรีวิวเปรียบเทียบกันหลายคลิปนะ คุณผู้ชมก็แบบบางท่านทุกวันนี้มาก็บอกตรงๆว่าบางคนมาซื้อรถแทบไม่ดูรถเลยนะเพราะบอกว่าโอเซลต้นไม่ต้องอธิบายแล้วครับ ผมดูมาหมดแล้ว <laughs> มีนะ มีนะผมเจอลูกค้าพูดแบบนี้มีจริงๆนะเพราะเขาเห็นหมดแล้วไงเขาก็ไม่มาดูแล้วนะฮะไม่มาดูออปชันแล้วก็โอนจองบ้าง ก็ดูโดยที่เอ้ยจองโดยที่ไม่ไม่ดูบ้างทั้งที่ขนาดมาถึงแล้วนะนะฮะนี่อีกหนึ่งคันครับคุณผู้ชมนี่ผมถึงบอกว่า ในบางที่เนี่ยอาจจะยังมี มิว เอ็กซ์ Active ตัว สองพันยี่สิบสอง อยู่นะครับ แล้วบางท่านแบบว่าเอ้ยอยากได้เพราะมันผ่อนถูกกว่า ไอ้ส่วนหน้าจงหน้าจอที่มันเพิ่มขึ้นมาเอ้ยเดี๋ยวไปใส่จอ Android เอาอะไรนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถามว่าเรามีให้ดูเปรียบเทียบครับ อันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กลายใหม่ของตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนยี่ห้อของยางนะ ยางยังเป็นดันลอปอยู่แต่เปลี่ยนลายล้อแม็กใหม่นะครับคุณผู้ชม สวยไหมนะฮะสีขาวมุกนะ ก็ถือว่าดีนะ มีให้เลือกสองสีเนาะมีขาวมุกกับบรอนซ์เงินนะ ต้องบอกว่าสีขาวน่ะควรเป็นเป็นสีที่รถรถทุกเกรดควรจะมีเนาะเพราะมันเป็นสีตลาดนะฮะบางท่านนึกอะไรไม่ออกก็สีขาวก่อน สีขาวก่อนนะครับนี่ กระจังหน้าเทาดำนะครับ สวยไหมผมถึงบอกว่าในรถยนต์รุ่นใหม่ๆ มันไม่มีขีดจำกัดแล้วว่า เฮ้ย เดี๋ยวผมออกไปนะ ผมจะไปเปลี่ยนกระจังหน้าโครเมียม เพราะขนาดกระจังหน้าสีดำยังสวยเลยนะฮะ ดูดำตัดเทาอ่ะ สวยไหมสวยมากนะคุณผู้ชม นี่นะครับ ก็มาดูได้นะครับ มาลองขึ้นไปนั่งได้ มาลองดูการปรับเบาะได้ แต่บอกเลยว่าการปรับเบาะนะครับ ในเรื่องของการปรับองค์ปรับเอนต่างๆนะครับ องศาการพับการเอนเหมือนกันกับตัวท็อปนะครับ ฉะนั้นถ้าเรามองรถเจ็ดที่นั่งสักคันแล้วเราไม่เน้นออปชันนะครับ อยากผ่อนราคาเบาๆ อันนี้ก็นั่งได้เจ็ดคนเหมือนกันนะครับ นั่งได้เท่ากันนะ นี่แคปเอ่อสเปคแคป V-Cross สี่คูณสี่นะฮะคุณผู้ชม ยังพอมีอยู่นะ ใครที่ต้องการรถด่วนๆรีบใช้รถมาเลยนะฮะมาเลยมาเลยนะ คันนี้ก็น่าจะยังว่างอยู่นะครับ อันนี้จริงๆเป็นตัวของปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่า สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับ แล้วก็ สองพันยี่สิบสาม ราคาแพงกว่า ห้าพัน ถ้าบางคนไม่อยากรอรถในตัว สองพันยี่สิบสาม ก็มาเอา สองพันยี่สิบสอง ไปใช้งานก่อนได้นะครับ V-Cross เอ้ยอันนี้เป็นตัวเก่านะนี่ผมคิดว่าเป็นตัวใหม่ เออเป็นตัวเก่าเพราะว่าถ้าตัวใหม่มันจะต้องอ๋อ คุณผู้ชมผมบอกผิดโทษทีอันนี้ตัวใหม่แล้วเพราะมันเพิ่งมาลง แต่ที่ผมบอกว่าตัวเก่าเพราะอะไรผมไม่เห็นกล่อง เอ ดี เอ เอส นะครับที่มันจะเป็นกล่องตาคู่อะครับ ที่มันจะเป็นกล่องตาคู่เอาไว้ดู อ่าจับ รถที่อยู่คันหน้าหรือว่าอะไรต่างๆแล้วเบรกอัตโนมัติแต่คันนี้มันไม่มีเพราะว่ามันเป็น ZP นะครับอันนี้เป็น V-Cross ตัว ZP เดี๋ยวผมมารีวิวเต็มให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ว่า เขามีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างสำหรับ V-Cross ตัว ZP แต่ความสวยอะไม่ต่างกันกับตัว M นะครับไม่ต่างกันเลยเพราะว่าอ่า ZP เนี่ยเขาใส่ชุดแต่งมานะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยการ์ดกันชนหน้า คิ้วซุ้มล้อ อ่าตัวมือเปิดต่างๆเห็นไหมตัวครอบกระจกที่เป็นสีเทาราวหลังคาเนี่ยเขาใส่มาให้หมดนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับไอ้ตรง sport bar ข้างหลังนะครับตรงนี้เขามีมาให้หมดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคัน นะครับอันนี้เดี๋ยวผมดูก่อนเกียร์อะไร เกียร์ธรรมดานะครับเกรด Z นะครับรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆขายดีเกินหน้าเกินตาตัวท็อปเลย นะครับก็คือเกรด Z นี่แหละนะฮะคุณผู้ชมอันนี้มาลงแล้วนะครับมีมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมก็ถ้าท่านใด อยากเข้ามาดูนะครับอยากเข้ามาดูนะ ก็มาดูได้ที่โชว์รูมนะครับคุณผู้ชม นี่ มาขึ้นมาลองนั่งได้แต่ทดลองขับไม่ได้นะถ้ารถพวกนี้ได้แค่มาดูอาจจะลองขึ้นนั่งได้แต่ทดลองขับไม่ได้เพราะว่าเป็นรถใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็นี่เลยครับ มิวเอ็กซ์ คันที่เราจะทดลองขับได้นะครับก็คือรถทดสอบที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ว่าผมมีรถให้ทดลองขับเป็นสีเดียวกันกับคันนั้นเลยแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ด้วยนะครับโอเคครับผมก็ถ้าใครสนใจก็มาได้เลยนะครับอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับผม